สวัสดีครับผมน้องโบ้ซ่อนแดงนะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กันที่แปลงของพีวิทย์นะครับผมวิทย์แนะนำตัวครับผม
กับผมนายทวินประกำนะครับเกษตรกรหมู่ที่5ตำบลควนฟังอำเภอร้อนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่เราจะมาเล่แปลงถั่วฝักยาวกันนะครับผม
ตัวกระจาครับ
อันนี้พีวิทย์ปลูกพันธุ์อะไรอยู่นะครับ
ลำน้ำชีครับลำน้ำชีตัวตีเม็ดเกือบด้านเม็ดแล้วนะครับตัวนี้
อ๋อเป็นตัวไม่ตัวโค้ดนะครับ
ตัวไม้ครับตัวไม้ครับ
โค้ดมาเด็ดมานะครับผม
ครับ
นี่เรามาเล่ต้นกันว่านครับผมต้นมันปื้อมั้งครับตอนนี้ครับ
ตอนสมบูรณ์ดีครับลงเลยตอนเลยครับอันนั้นเลย ดูตอนเลยครับ
นี่เรามาเล่ต้นนั้นก่อนนะครับว่าต้นมันสมบูรณ์นี่ต้นแข็งแรงครับผม
ใบเรื่องน้อยนะครับตัวนี้
ไม่ค่อยเป็นใบเหลืองนะครับผมเพราะว่าเรา
ไม่เป็นใบเรื่องครับลองดูเลย
เคลือบสารมาแล้วนะครับผม
ครับนี่เริ่มเต็งจอดอกแล้ว
เริ่มนี่ไม่กี่วันน่าจะ ไปออกฟักแล้วนะครับนี่
นี่มันเริ่มเต็งจอดอกแล้วครับ
แน่งอะไรก็คือแตกเหลี่ยมอยู่นะครับแตกดีนะครับ
นี่ไม่สมบูรณ์ครับ
โอ้แตกมากเลยนะครับไอ้นี้
แตกมาครับแตกมา
อันนี้เราจะมาแหน่ยอดกันบ้างครับจะเห็นได้ว่าจะไม่ค่อยเป็นใบเหลืองเลยนะครับผม นี่ต่างแปลงนี่ก็คือว่า ถือว่าเป็นใบเหลืองประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับพี่
ประมาณ5 ตนนะครับ5 ตน
อ๋อนี่
ทางแปลงนี่ครับ5 ตนเป็นอยู่5 ตนตอนนั้นนะครับต้นถุงต้นติงไปแล้ว
ปลูกไปป๋องนึงครับผมเป็นประมาณ5 ต้นครับก็คือเป็นน้อยมานะครับตัวนี้ ก็คือ
อันนั้นลองดูเลยครับมันจะไม่เหม็นสีเรื่องเลย
นี่เราจะมองได้เลยนะครับผมว่าเป็นสีเขียวล้วนเลยนะครับผมไม่ค่อยมีใบเหลืองเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราการจัดการมันเป็นยังไงครับที่
ผมก็จะฉีดทุก7 วันนะครับยาเพราะว่าเที่ยวV9ลงนะครับพอV9ถ้าลงแล้วมันจะเป็นใบเรื่องหมด
ใช่เพราะว่าแมงวีค้ามันจะเป็นพาหะของไวรัสใบด่างเหลืองนะครับผมเราก็ต้องฉีดยาถือว่าป้องกันตัวแมงวีข้าวเอาไว้นะครับผมก็คือจะเป็นพวกไทอะมิโทแซมแล้วก็อิมิดานะครับผมถือว่าได้แนะนำไปแล้วนะครับผม
นี่ก็ผมอยู่ติดกับแปลงลูกเกลือเลยนะครับแปลงมะเกลือเลย
อ๋อนี่ขนาดว่าอยู่ติดกล้องกับแหล่ง
มะเกลือเลยครับ
โลกเกลือถือว่าเป็นแหล่งสะสมของโลกนะครับผมแต่ก็คือยังไม่เป็นใบเหลืองนะครับผม
ครับครับ
เพราะเนื่องไว้ว่าการจัดการที่ดีนะครับแล้วก็การที่ว่าเราเนี่ยเคลือบ เม็ดมาให้แล้วนะครับผมทำให้มีความมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคมากยิ่งขึ้นนะครับผม ครับพี่วิทย์ครับทำไมพี่วิทย์ตึงเลือกใช้ตัว
ครับครับ
ลำน้ำชีตัวนี้ครับผม
ผมก็เคยทดลองปลูกไร่โยนะครับแต่ไม่ต้องบอกชื่อนะครับ ลำน้ำชีนี่มันจะน้ำหนักดีกว่านะครับมันจะไม่ขายบวม แล้วก็น้ำหนักมันมากมันดีคือน้ำหนักอ่ะ เดี๋ยวอื่นมันจะเป็นควักเรียวเรียวเล็กๆน้ำหนักมันจะไม่ได้ ถึงวาย เก็บตกไปสักวัน มันจะโพง คือโพงไม่ถึงฟอฟักฟออย่าฟักฟอฟักบวมอ่ะซึ่งลำน้ำชีมันจะไม่ไก่บวมครับ น้ำหนักควักกายเคียงกัน คือควักความยาวนะครับกายเคียงกันแต่ว่า เก็บมัดต่อมัดนะครับน้ำหนักมันจะคาดกันคาดเลือกกัน ระหว่างลำน้ำชีกับยี่ห้ออื่นนะครับ
ครับก็คือว่าพันธุ์เอ๋อเนี่ยเราเก็บไปเลยไปทั้งวันไม่ได้เก็บย้ายไม่ได้มันจะพองนะเพราะมา
ไม่ยายกับมันโป่งกับ
เราก็เลยว่าต้องเก็บฟักเล็กแทนทีนี้พอเก็บฟักเล็กปั๊บมันจะไม่ได้น้ำหนัก
ฟักเล็กเต้นนั้น มันจะไม่ได้น้ำหนักครับ
พอเราเทียบกันน้ำหนักเนี่ยมันจะต่างกันเยอะมากเลยนะผม
ต่างกันเยอะครับ
ต่างกันครึ่งๆเลยก็ว่าได้นะครับผม
ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าจะต้องมา
ทำไมต้องกลับมาปลูกลำน้ำชีอีก
ใช่ครับผมรอ
ครับ ผมก็
ครับเพราะว่าตัวนี้มันเนื้อมันแน่นฟักมันโอเคครับผม
ครับ ครับมันไม่ไก่โป่งหายครับเพราะเนื้อมันแน่นมากครับ
มันสามารถที่ว่าเก็บได้เต็มที่ไม่ต้องรอเก็บก่อนเก็บหลังคือไม่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพีวิทย์มากเลยครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอฝากไว้กันนะครับผมสำหรับตัวลำน้ำชีเมล็ดเคลือบนะครับผมเราจะเคลือบสารป้องกันแมลงปากดูดมานะครับ สามารถหาซื้อได้ในร้านเกษตรใกล้บ้านฐานนะครับผม ถั่วฝักยาวน้ำหนักดีต้องลำน้ำชีเมล็ดเคลือบครับ